อันนี้จังหวัดสังขาราสวยจะไหนก็หนีไม่พ้นตีนกาเลือกได้เพราะมีที่คือรูปร่างหน้าตาแต่ในอนาคตมันก็มีความเรียงราธรรมดาเลือกได้เลือกไปเป็นห่วงเธอเจอคนไม่จริงใจเอวสะโพกยังไงก็ต้องเปลี่ยนไปตัวทองคนที่เธอจะทำยังไงใช่ไหม
เลือกได้ก็เลือกไปเถอะหน้าตาดีก็เลือกไปเถอะอีกไม่กี่ปีก็เป็นคุณป้า
ป้าป้าป้า
ชายมีให้เลือกบ้างเถอะทิ้งกันไปก็ทิ้งไปเถอะรอดูวันที่เธอนั้นหมดโควตา
โลกแห่งความจริงก็คงเป็นอย่างนี้ว่าในเรื่องปกติของคนหน้าตาดีทำยังไงได้ไอ้ฉันมันธรรมดาใหญ่มาเหมือนกันติดอยู่ไม่มีปัญญา
แต่เราสวยเลือกได้
เลือกมาซะไม่มีเธอเป็นดาวอยากจะต่อยมาดูสักทีอยากลืมเธอถ้าทำได้มันก็ดีกว่าโอ้โห
คงต้องรอหลาย
ปีนะ baby No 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 โอ้โห No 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 โอ้โหอาจมีลืมเนื้อบ้างนะครับ เลือกยากหรือลำบากก็เข้าใจเกิดมาสวยช่วยไม่ได้จะทำยังไงเลือกเพลินเลือกมาเกินไปรู้ตัวอีกทีคนเรียกเธอว่ายายอ้าว
กลายเป็นคุณป้าอีกนิดก็กลายเป็นอาม่าโอ้โหลมใส่สูงรวมจิตใจ
เฮ้ยอย่าร้อง
ไว้และบูชาเลือกได้ก็เลือกเลยคุณป้าเลือกได้ก็เลือกเลยอาม่าไม่เหมือนอย่างฉันที่แก่ยังดูดี
โอ้โหคนที่ตาเลือกไปเลือกไปเลือกกันนะต้องทนด้วยความทรมาน
อยากให้เจอ
แต่คนที่เด็ก
ดูแลเธอนั้นไม่ happy มีใครบ้างไหม
ก็มัน take care
ตอนเวลาเธอนั้นเป็นคุณแม่ วันหนึ่งข้างหน้าเธอต้องแก่รักจริงอย่างฉันไม่มีเลือกได้ก็เลือกไปเถอะหน้าตาดีก็เลือกไปเถอะอีกไม่กี่ปีก็เป็นคุณป้า ผู้ชายมีให้เลือกบ้างเถอะทิ้งกันไปก็ทิ้งไปเถอะจะรอดูวันที่เธอนั้นหมดโควตา เลือกได้ก็เลือกไปเถอะหน้าตาดีก็เลือกไปเถอะอีกไม่กี่ปีก็เป็นคุณป้า ผู้ชายมีให้เลือกบ้างเถอะทิ้งกันไปก็ทิ้งไปเถอะจะรอดูวันที่เธอนั้นหมดโควตา
แกแล้วกันเธอโอ้โหเป็นคอนเสิร์ตที่น่าดูมากนะครับ
เอาขอเสียงให้น้องๆนิดนึงนะฮะ โอ้พี่
สมาธิไม่ค่อยอยู่ในตัว
ครับผมศิลปินอาจจะมีลืมเนื้อบ้างอะไรบ้าง
กีร้องผิดร้องถูกบ้าง
ครับผมก็ต้องเข้าใจนะ โดนทำลายสมาธิแบบนี้ เขาบอกว่าผู้หญิงนี่ส่วนใหญ่นี่ชอบคนดีแต่ว่ารักคนเลว